ปัญหาของคนใน LA เนี่ยนะมันมีปัญหาทั้งต้องการที่จะฉีดวัคซีน ไม่ต้องการฉีดวัคซีน จะมาใช้กฎหมายบังคับเขาก็ไม่ยอมนะครับ ปัญหาของนักเรียนที่จะต้องบังคับให้ไปฉีดวัคซีน ถึงจะไปเรียนโรงเรียนได้ ปัญหาคนไร้ที่อยู่นะครับหรือ homeless จะไปอยู่ที่ไหนกัน และปัญหาการตัดงบประมาณของตำรวจนะครับ โดยเฉพาะ Sheriff Department จาก Board of Supervisor เนี่ยก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ซึ่งปัญหาต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็ได้มีการพูดทั้งเหตุและผล วันนี้เราอยู่ที่ Grand Park นะครับ Downtown Los Angeles วันนี้มีการชุมนุมAngelenos United เพื่อเป็นการ ส่งเสียงนะครับให้กับนักการเมืองต่างๆ ได้ทราบ ซึ่งอันนี้มันอยู่ศูนย์กลางของหน่วยราชการต่างๆนะครับ โดยเฉพาะ Hall of Administration ซึ่งเป็น ที่ทำงานของ Board of Supervisor ของ Los Angeles County และของLA County Sheriff ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีหลายกลุ่มนะครับชุมชนต่างๆ ก็มา พูดถึงความรู้สึกและตลอดจนผู้ที่สมัครที่จะรับการเลือกตั้ง ใน November ที่จะถึงนี้นะครับ แต่ว่าก็ primary ก็ June ก่อนนะครับ มีทั้งเรียกร้องให้ มีการrecall นะครับ Board of Supervisor ของ LA ซึ่งให้การสนับสนุนในการที่จะ ให้ ตำรวจนะครับที่ไม่ได้ รับการฉีดวัคซีนเนี่ยให้ออกจากราชการเลยนะครับ แล้วก็ยังมีการrecall อัยการของ Los Angeles County นะครับก็คือ DA นะครับ แล้วก็ตลอดจนมีผู้สมัครอื่นๆนะครับที่มาร่วมงาน ก็มี การขึ้นพูด บนเวทีนะครับ ให้ความเห็นต่างๆ ถึงเหตุผลที่เขาสนับสนุนผู้สมัครต่างๆ แล้วก็ยังสนับสนุน sheriff ซึ่งเขาบอกว่า sheriff อเล็กวิราโนวาเนี่ยไม่ได้เป็นนักการเมืองอาชีพ ฉะนั้นทำอะไรก็อาจจะไม่ถูกใจกับนักการเมืองอาชีพของ LA County Board of Supervisor จึงมีการตัดงบนะครับมากมายแล้วก็จะ ไล่ ตำรวจที่ไม่ยอมฉีดวัคซีน ซึ่งขณะนี้มีประมาณ 4,000 คนนะครับ ก็ทำให้ มีการออกมาเรียกร้องให้ recall พวกนี้ครับ เขาต้องการอิสรภาพในการที่จะตัดสินใจในการที่จะฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดวัคซีนนะครับ ปัญหาของการตัดงบประมาณตำรวจทำให้อาชญากรเนี่ย ฮึกเหิมนะครับ มีการ ปล้นจี้กันนะครับโดยโจ่งแจ้งโดยไม่กลัวกฎหมายเลย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ซึ่ง ตำรวจก็พยายามที่จะช่วยเหลือ แต่ว่าเนื่องจากงบประมาณไม่พอตำรวจก็ขาดกำลังไปนะครับ แล้วก็การบังคับให้ตำรวจเนี่ยต้องฉีดวัคซีนเนี่ยตำรวจประมาณ 4,000 คนของสำนักงาน sheriff ก็ปฏิเสธในการที่จะ ฉีดวัคซีน เนื่องจากเหตุผลต่างๆ ที่ได้ว่ามาจากเหตุผลทาง ศาสนาเหตุผลการที่จะมีลูกในอนาคตนะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลต่างๆที่เขาก็ได้นำมาเสนอในวันนี้ เราก็ควรจะรับฟังนะครับ